วันนี้วันเกิดไมค์นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ในวันที่กักตัววันที่สองหมายถึงแยกตัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโควิดไมค์ตรวจแล้วไมค์ก็เป็นเหมือนกันค่ะ คือวันที่ตรวจวันแรกไม่เป็นเนาะไม่ไม่เป็นที่พวกทรายตรวจแล้วก็ ไม่ แต่มีอาการที่หลังทรายจะสินะคะเขาเพิ่งมาตรวจอีกวันนี้ไมค์ก็ขึ้นเนาะพี่น้องค่ะ ห่างจากทรายหนึ่งวัน นี่แหละจอยค่ะพี่น้อง ขอบคุณน้องจอยนะคะจอยเป็นเพื่อนกัน ซื้อของมาฝากไส้พี่น้องคะโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าทรายขาดไม่ได้ก็คือผลไม้พี่น้องเนาะปกติทรายก็จะกินผลไม้เยอะมากๆจอยซื้อส้มมาฝากสอง สองไอ้นั่นสองแพ็คแล้วก็กล้วยนี่ขาดได้ไม่ได้พวกทรายกินกล้วยไมเคิลเลยเขาชอบกินกล้วยนะคะ ว้าเยอะเลยจอยแล้วก็ไอ้แอปเปิลแอปเปิลถุงใหญ่เลยแอปเปิลก็ขาดไม่ได้ไมเคิลก็กินทุกวันแอปเปิล ที่สำคัญวันนี้วันเกิดค่ะ วันเกิด โควิด birthday ว่าสันไมเคิลว่า จอยซื้อไอ้ เค้กมาให้วันเกิดไมเคิลแล้วก็ซื้อเบียร์มาให้แฟนจอยซื้อเบียร์มาให้ เนาะโอ้ยขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจะตัดไหมกิน อยากกินเราไม่ได้เป่าเค้กหรอกจ้ะได้เจ็บคอ <laughs> เดี๋ยวจะตัดให้ไหมกิน นี่แฟนจอยซื้อเบียร์มาฝากไมเคิลเนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้กินหรอก มันซื้อแบบโจกกันนะนะคะ คือเราหายเราเพิ่งจะดื่มอะนะจ๊ะเนาะหมายถึงว่าเพิ่นเพิ่น โจกกัน <laughs> แล้วก็ให้การ์ดไมเคิลแบบโจกแบบของเอ่อของวินนี่เดอะพูแบบว่าการ์ตูนใช่ไหม <laughs> แฟนจอยเขาตลกพี่น้อง <laughs> เบียร์สิงเราด้วย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Birthday
Ow!
Happy birthday to you.
Ow, ow, ow!
Happy birthday to Michael.
Happy birthday to Michael.
Happy birthday to you.
Thank you, my darlings.
Oh, birthday COVID ได้ไหมคือ
Yeah, birthday COVID. Welcome to, welcome to my life.
อันนี้คือเค้กของไอ้ จอยกับแอนดี้เมลี เค้ก
Thank you, Joy and Andy.
อืม very kind ขอบคุณมากนะจอยกับแอนดี้
Yeah. Thought you didn't want any.
ถามแล้วน้องเมลีบอกไม่กินไงลูก แม่ก็เลยไม่ตัดมาให้
No.
Oh.
อร่อยไหมไมเคิล
Yummy now.
อร่อยไหมไมเคิล
No.
ไมเคิลอร่อยไหม
Yeah.
อืม
Chocolate always is though, isn't it?
ออเวอร่อยเนาะ ปีนี้เป็นวันเกิดที่เหงาเหงาแต่ว่าเราก็อบอุ่นจ้ะ <laughs> พี่น้องค่ะ โควิดวันเกิดเป็นโคโควิดกันทั้งครอบครัวเนาะ อันนี้คือเพื่อนรักของไมเคิล สามีจอยจ้ะครอบครัวจอยซื้อให้การ์ดวันเกิด อันนี้เป็นของแม่เพื่อนเนาะย่าเอามาไว้ให้ตั้งแต่วัน นู่นวันนานแล้วล่ะเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็ของทรายให้ไมเคิล <laughs> เป็นการ์ดแบบตลกพี่น้องค่ะ แล้วก็ของเมลี นี่แหละจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ วันเกิด Happy Birthday โควิดด้วยกันนะนะจ้ะพี่น้องแต่ก็อบอุ่นเนาะดีแล้วเป็นพร้อมกันได้หยุดพร้อมกันพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภูสุขวันนี้กินลำค่ะ
โอเคสวัสดีทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี หน้าสดอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสดนี้สดกว่านี้ก็คือปลาในนั่นปลาในแม่น้ำแล้วนะพี่น้องเนาะไอไม่อยากทานปากเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นไข้
อืม
<laughs> พูดเล่นนะพี่น้องเนาะคือที่จริงก็คือไม่อยู่บ้านเฉยๆก็เลยไม่ทาปากทาอย่างทาแต่ครีมบำรุง นั่นแหละวันนี้วันที่สองนะเมลีของการ กักตัวใช่ไหมคะ
Yeah.
เออหลังจากที่ตรวจเนาะหลังจากที่ตรวจว่าเป็นโควิดแต่ไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยว วันนี้เป็นวันที่สองที่กักตัวนะคะอ่าเดี๋ยวจะมาเล่าอาการสู่ฟังน้องเมลีเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ
โอเคน้องเมลีสบายดีน้องเมลีก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนู่นแหละถึงวันจันทร์เหมือนที่ทรายพูดแล้วต้องตรวจอีกทีวันจันทร์เดี๋ยวลูกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารถ้าผลลบก็ไปโรงเรียนได้น้องเมลีไปดูวิดีโอที่เขาสอนเขาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์โรงเรียนนะคะดูบ้างไม่ดูบ้างก็ตามภาษาเอ้ยไปไป บายบาย
เราทำการบ้านบ๊ายบาย
ขอบายสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค เนาะไปทำการบ้านก่อนนางว่าเนาะพี่น้องคะนั่นแหละไส้จะมาอัปเดตอาการเล่าสู่ฟังตอนต้นจะจะทำกับข้าวเนาะรอสักหน่อย อ่า วันนี้เป็นวันที่สองของการกักตัวเนาะพ่อไม้วันที่ทรายตรวจนะพ่อไม้ก็ก็ตรวจพ่อไม้ไม่เป็นวันนี้พ่อไม้มาตรวจพ่อไม้เป็นหมายถึงว่าขึ้นสองขีดเป็น positive แล้วนั่นแหละจ้ะก็คือ เอ่ออาการพ่อไม้ก็เหมือนทรายเลยเริ่มต้นที่เจ็บคอนะคะพี่น้องแล้วก็ไอ แล้วก็หนาวสั่นเหมือนจะเป็นไข้นั่นแหละเหมือนไข้หวัดเลยเนาะวันที่สองของทรายอาการหนาวสั่นหมายถึงว่าวันนี้น่ะนะวันที่สองของการกักตัวหนาวสั่นไม่มีแล้วจ้ะแต่ว่าพี่น้องคะไอเนาะตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ไอทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยแทบจะไม่ได้นอนเลยพี่น้องเนาะ อืมไอมากๆเสลดหมายถึงเสมหะไม่รู้มาจากไหนเต็มเลยเนาะพี่น้องคะนั่นแหละ ไอเจ็บคอไม่ได้นอนเนาะพี่น้องแต่ว่าอาการดีขึ้นคือไม่ไม่ไม่มีแบบหนาวสั่นไม่มีไข้หนาวสั่นแต่ว่าไข้ต่ำๆทีหน้าหน้าแบบร้อนๆรุมๆอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเนาะพี่น้องคะนั่นแหละเด้ออัปเดตอาการสู่ฟัง เมื่อเช้าจอยก็มาดู มา มาส่งหมายถึงว่าซื้อของมาฝากกันนะจ้ะเนาะนั่นแหละขอบใจขอบคุณมากๆน้องจอยนั่นแหละพี่น้องคะ เนาะอาการอย่างอื่นก็ก็โอเคอยู่เนาะกินได้กินได้ปกติเลยเนาะมีความรู้สึกว่าอยากกินข้าวอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่า Nose block block nose เนี่ยหมายถึงว่าอะไร block nose ก็คือ คัดจมูกเออ ตันคัดจมูกเนาะค่ะจะไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นเลยพี่น้องสำหรับทรายเนาะแต่ว่ารสชาตินี่ ก็ตามภาษาเหมือนมีไข้แหละก็ไม่ได้รสชาติอะไรแบบอร่อยมากแต่ว่าอยากกินข้าวอยู่กินได้เยอะเหมือนเดิมเนาะวันนี้ทรายจะเล่าสู่ฟัง เป็นวันเกิดพ่อไม้ด้วยทรายจะทำพิเศษให้เขาก็คือ lamb ซึ่งทุกคนไม่เคยเห็นทรายทำเลยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทรายทำเนาะพี่น้องคะมันก็ทำย่าบอกมันก็ทำเหมือนกันกับหมูแต่อันนี้คือ lamb ด้วยพี่น้อง lamb คือแกะแกะน้อยไม่ใช่แกะใหญ่ถ้าแกะใหญ่จะเป็น sheep เนาะพี่น้อง sheep sheep เขาก็กินอยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมแต่ lamb นี่เขาจะนิยมเพราะเนื้อมันจะนุ่มเนาะพี่น้องค่ะ อ่าอันนี้ lamb chop พี่น้อง lamb chop จากฟาร์มของเราเลยนะคะอ่าปีนี้เพิ่นไม่ขายหมายถึงว่า สามสี่ ตัวมั้งไม่ขายก็คือเอาไปให้ butcher butcher ก็คืออ่าร้านขายเนื้อคือเขาจะมีเขียงเนื้อที่จะทำให้เราเป็น ตัดเป็นสัดเป็นส่วนว่าจะเอาแบบขามีขาพวกไซได้มาเยอะเลยมีขาแกะมี มี mince หมายถึงว่าแกะสับเหมือนไหมเหมือนหมูสับเนาะแล้วก็มี อ่า lamb chop ตัวนี้ lamb chop แล้วก็จะมีไอ้ lamb ซี่โครงเหมือนกระดูกซี่โครงหมูหน่อยไหม เนาะนั่นแหละอันนี้วันแรกวันพิเศษไซจะทำสู่กินทำพ่อไม้สู่กินอันนี้ไซจะ ให้ดู เครื่องปรุงของคนอังกฤษไม่มีหลายอย่างพี่น้อง มีสองอย่างคือเกลือกับพริกไทยดำเท่านั้นจ้ะ เนาะไซจะใส่อันนั้นไปก่อน olive oil ไหมพี่น้องนิดนึง olive oil ก็คือไอ้นั่น น้ำมัน มะกอกเนาะจ้ะ olive oil นิดหน่อย olive oil นิดหน่อยพี่น้องขา แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ นี่นะจ๊ะแล้วก็ อันนี้ ใส่จะพยายามไม่ให้มันโดน พริกไทยดำใส่ไม่ใส่เยอะเพราะน้องเมลีกิน กินด้วยเดี๋ยวเขาจะเผ็ด ปกติแล้วมันจะเข้ากันกับอันนั้นค่ะซอสไอ้ mint sauce ก็คือสะระแหน่ใส่ไม่มี ใส่ไม่ได้เตรียมไว้อันนี้คือได้มาจากฟาร์มเยอะเลยก็คือ อีกด้านก็เอาใส่ช่องฟิตไว้อันนี้ต้องเอาออกมากินเพราะว่า ไม่ได้ไปซื้ออะไรมาก เอาของในนั่น เอาของในช่องฟิตมากิน เกลืออีกด้านหนึ่งจ้ะ เขาใส่แค่นี้พี่น้องค่ะคนที่อังกฤษจะไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะ พริกไทยดำ นี่แหละ ส่วนนี้เป็นเป็นไอ้นั่นมันเป็นแฟตหมายถึงว่าเป็นส่วนที่มีไขมันเราจะเอาไปย่าง เนาะ ก็คือเอา ย่างส่วนนี้มันให้มัน เกรียมสักหน่อยค่อยเอาด้านอื่นย่างนะพี่น้องค่ะ เราจะเอากระทะแบบไหนก็ได้พี่น้องกระทะแบบย่างแบบทอดเนาะแต่ว่าต้องให้มันร้อนจัดๆนี่ ก็คือเอาด้านที่เป็นมัน ลงแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ หอมไหมพี่น้อง นั่นพี่น้องสัก สักนาทีได้เนาะให้ด้านนี้มันแบบแบบนี้แล้วก็ เอาด้านข้างๆลงเลยทีนี้ นี่เอาพลิกด้านข้างลงเลย ด้านละ แล้วแต่ความหนาเนาะของทรายก็จะประมาณด้านละสามนาทีสี่นาทีนี่แหละ พี่น้องคะ เพราะทรายชอบแบบสุกๆเนาะ ด้านละประมาณสี่นาทีซะของทรายได้ น่าพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้อง ดินเนอร์สำหรับไอ้ยังก็ไมเคิล your birthday.
Birthday dinner.
Yeah, birthday dinner for you special.
Thank you.
Okay.
Yeah, it looks delicious.